ด้วยเพราะพวกมันคุมยากไง
อยู่ตรงไหนกันครับเนี่ย
พี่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 ชาย
อ่าอยู่ที่ปั๊มตอนนี้
พี่ชาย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 ครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าพี่ดุลก็จะพูดนะแต่ไมค์ก็ช็อตมาเนี่ยผมเป็นดูอยู่เห็นไหมว่าตีตีตลอดเลย
อยู่ที่ปั๊มหมายเลขยี่สิบโอ้แสดงว่าช้ารถช้า
มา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 พี่ดุลขี้โกงพี่ดุลโมเครื่องเอาเฮ้ยพี่
ที่หนึ่งไง
จะแข่งกันไหมโอ๊ตไกลๆอ่ะ
นิสัยเด็กๆไง
พี่ดุลตามมาใกล้
เออที่โดนแบนที่ไหนฮะที่นัดโดน
ที่ผมโดนเนาะ
อ่า
เช่นนั้นเลยพี่
เหตุการณ์อะไร
เป็นนั้นเลยพี่
เหรอ
ใช่
อ๋อ โอ้
ผม
ไปแล้ว
โดบแป๊บ
อุ้ย
นี่ผมย้ายสูตรเย็นเหมือนพี่ดุลบ้างเลยเอ้ยชนชนชน
ผมต้องไปแล้วแหละ
ตอนนี้พี่ดุลไปฉุกเฉินพี่จุเอ้ยใครอะพี่หนึ่งเหรอ
ใครพี่ยังอยู่
พี่น็อต
อือหือ
จะไปแล้ว
เออจะไปแล้ว
ทำไมอะ
เมื่อคืน
โอ้ยดูดิพี่น็อตผมบอกผมมาพี่น็อตจะไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้พี่ชายเคลียร์ดิพี่ชาย พี่ชายพูดเหมือนที่พี่พูดกับผมวันนั้นอะเคลียร์ดิพี่แล้วเขาไม่กล้าอะไรเลย
ใจเย็นแล้วนะเด็กใจ
โอ้
ก็นัดเพิ่งมา
ฝ่าทำดีไม่ความสักวัน
เอ้ยพี่ พี่ดุลพี่ดุล พี่ดุล
ยาก
สนุก
ไม่ไม่เพราะว่าเขาไม่ชอบ
มันไม่ใช่แนว
ไม่สนุก
ใช่ไหมใช่ไหม
มั้ง
ยังจะมามั้งอีก
ไม่รู้ความชอบตรงนั้นมันที่ว่างๆจะทำอะไรไม่รู้
เออแปลกดี
จอดรถแหละอะไรเงี้ย ไม่น่าจอดตรงนี้เลยพี่ดู
อย่าดีวงกว้างๆนะ นี่คือวิธีการถอยแบบอะไรนะเขาเรียก
ได้ด้วย
ฟรีสไตล์
เฮ้ย
ใช่เล่นอะไร
เออเนี่ยเนาะจัดงานนะเดินรวมตัวกันแถวแม่ผม
เมืองนี้อ่ะสวย มาร์กไว้เลย
มาไว้เลยหามาใครหาเมื่อกี้ฉลาดชิบ
ไปที่นี่
จะจอดเฉียงเหรอพี่น้อง
ได้ยังไง
จอดเฉียงเลยพี่จอดเฉียงสายป่า
ผมรอจอดอยู่
มันมีที่ให้จอดแล้วก็จอดไปดู
ยังไงสวย
มันแต่มันบอกว่าถ้าจอดที่นี่แล้วต้องไปเบิร์น เสียดายวันนี้พี่แอมไม่อยู่
นี่ดีกว่าเอาเอาตูดเข้าไปหาบ้าน
พี่ผมจอดเสร็จแล้วนะ
ขยับนี่ เอาตูดเข้าไปหาบ้าน
พี่ระวังเข้าตูดเข้าว่าง
พี่หนึ่งก็จอดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ใช่รถไม่พอ
อ๋อเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่ผมจอดเนี่ย
ไม่ไม่ผมหมายถึงที่จอดอย่างเงี้ยรถไม่พอ
อ๋อ
ออกมาเลยพี่หนึ่งจอดทำไมอย่างนั้นนะพี่หนึ่ง
เฉียง
เออใช่
โอ้โหก็มึงพากูจอด
เฉียงไม่พอ
ไข่เอ้ย ด่ากูเฉยเลย
ไม่ได้ด่า
ต่อข้างผมได้พี่หนึ่ง
ผมยังไม่ได้ด่าพี่เลย
ต่อข้างผม พี่หนึ่งจะรอครับต่อข้างผมก็ได้
พี่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ยพี่หนึ่ง
โอ้ตอนนี้งงไปหมดแล้วรถใครเป็นรถใครวะเนี่ย
มันทับกันได้ไม่ปวดหัว ผมว่าจอดข้างๆไม่ใช่ดีกว่า
ก็ อ๋อวนวนไปวนมาเอองง
โอ้งง
โอ้ยตาลายว่ะ ไหนดูดิคนที่ถอยด้วยจีบเก้าถอยเก่งขนาดไหน
เออ
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง
ครับ
เออกว้าง
ผมมีข่าวดีจะบอก
ครับ
พี่น้องถอยรถด้วยจีบเก้าใช่ไหม
ใช่ มีอะไร
ทำไมหัวกับพ่วงไม่ตรงกัน
เฮ้ย ตรงดูเส้นดิดูเส้นถนนดิ โด
ดูได้หน่อยนะเดี๋ยวได้หน่อยนะ
ดูเส้นถนนเป็นหลักดิ
ล้อหน้าทำมุมสี่ห้าองศาพี่ไม่ตรงไม่ตรง
ทำไมพี่ดุลไปแอบอยู่นู่นเนี่ยมุมมืดอีกแล้วพี่ดุลเนี่ย
เป็นไง พี่โดนแบบเมื่อคืนอะมุมมืด ดีนะวันนี้เป็นตอนกลางวัน มุมสว่างเลย
เนาะก็ว่างดีด้วย
เป็นฝรั่งนั่นไงไม่ตัดขาดเหรอ
ไอเวรเอ้ยมาทำไมวะ ไล่บีบแต่ไล่บีบแต่ไล่ เริ่มไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวได้โทร เก็บรู้ครับ พี่เคทูยังไม่พอใจอีกเลยครับ
พี่ชายตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
พี่พี่พี่ชายวันนี้พี่ดุลก็ไม่มาก็ไม่อยู่มุมมืดแล้วพี่
โอเคโอ้โห หกคัน ไปไหม
ไม่ฝืนใช่ไหมพี่ พี่ชายจะไปมิลานโน่เหรอ
ไปไหมหรือว่าไปลุยเส้นเทือนน่ะ
ไม่ใช่ อ๋อ